NetHome Plus Download NetHome Plus ได้ที่ Google Play และ App Store การสร้าง Account กด Create Account ค่ะ กรอกอีเมล จากนั้นตั้งรหัสผ่าน ติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยม และกด Registration ค่ะ กดโอเค จากนั้นไปกดยืนยันการสมัคร Account ที่ข้อความในอีเมลค่ะ สมัคร Account เรียบร้อย การเชื่อมต่อผ่านระบบ iOS ค่ะ เข้าสู่ระบบด้วยการสมัครสมาชิก หรือสามารถเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook Twitter และ Apple ไอ ดี กดปุ่มบวกและเลือก Add Device เลือก Split Type เอ ซี เสียบปลั๊กเครื่องปรับอากาศ จากนั้นรอประมาณ ห้า วินาทีค่ะ กดปุ่ม แอล อี ดี บนรีโมทคอนโทรล เจ็ด ครั้ง จนกว่าเครื่องปรับอากาศแสดง เอ พี บนจอแสดงผลค่ะ เข้าร่วมการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของโทรศัพท์ เลือกเครือข่าย Net underscore เอ ซี underscore รหัสเครื่อง เพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์เครื่องปรับอากาศค่ะ ค้นหาเราเตอร์อินเทอร์เน็ตที่บ้านของคุณ ใส่รหัสเราเตอร์อินเทอร์เน็ตที่บ้านของคุณ หมายเหตุ ต้องเลือกสัญญาณ Wi-Fi สองจุดสี่ จี ในการเชื่อมต่อนะคะ รอระบบการเชื่อมต่อสำเร็จ ตั้งชื่อเครื่องปรับอากาศ หรือจะเลือกชื่อที่แนะนำอยู่ในระบบก็ได้ค่ะ การเชื่อมต่อผ่านระบบ Android ค่ะ สามารถเข้าสู่ระบบผ่านอีเมล หรือสามารถเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook และ Twitter ค่ะ กดปุ่มบวกและเลือก Add Device ค่ะ เลือก Split Type เอ ซี ค่ะ เสียบปลั๊กเครื่องปรับอากาศ จากนั้นรอประมาณ ห้า วินาทีค่ะ กดปุ่ม แอล อี ดี บนรีโมทคอนโทรล เจ็ด ครั้ง จนกว่าเครื่องปรับอากาศจะแสดง เอ พี บนหน้าจอแสดงผลค่ะ เลือก Manual Setup ค่ะ เข้าร่วมการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของโทรศัพท์ เลือกเครือข่าย Net underscore AC underscore ตามด้วยรหัสเครื่อง เพื่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เครื่องปรับอากาศค่ะ ค้นหาชื่อเราเตอร์ที่บ้านของคุณ ใส่รหัสเราเตอร์ที่บ้านของคุณ หมายเหตุ ต้องเลือกสัญญาณ Wi-Fi สองจุดสี่ จี ในการเชื่อมต่อค่ะ รอระบบการเชื่อมต่อสำเร็จ ตั้งชื่อเครื่องปรับอากาศหรือจะเลือกชื่อที่แนะนำอยู่ในระบบค่ะ ฟังก์ชันแอปพลิเคชัน กดที่ไอคอนเลื่อนเพื่อเปิดระบบเครื่องปรับอากาศค่ะ โหมดการทำงานมีทั้งหมด สี่ โหมด Cool โหมดทำความเย็น ระบบจะสั่งคอมเพรสเซอร์ทำงานเพื่อควบคุมอุณหภูมิในห้องให้ได้ตามที่กำหนดไว้ค่ะ Dry โหมดลดความชื้น ระบบคอมเพรสเซอร์ทำงานโดยพัดลมของชุดแฟนคอยล์จะปรับความเร็วรอบลดลงอยู่ที่ระดับต่ำสุด เพื่อลดความชื้นภายในห้องค่ะ แฟน โหมดพัดลม เครื่องจะทำงานเฉพาะพัดลมเท่านั้นค่ะ Auto เป็นการปรับความเย็นโดยอัตโนมัติที่เซ็นเซอร์ที่ตัวแอร์ เหมาะกับห้องที่มีคนอยู่หลายคนและมีการเดินเข้าเดินออกค่ะ สามารถควบคุมการปรับอุณหภูมิ เพิ่มขึ้นหรือลดลงของเครื่องปรับอากาศได้ค่ะ Fan Speed เพื่อปรับระดับแรงลม สามารถปรับแรงลม auto ได้ค่ะ และสามารถปรับระดับแรงลม High Medium Low สามารถสั่งงานเปิดปิดเครื่องปรับอากาศผ่านอุปกรณ์เชื่อมต่อได้ค่ะ